ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย เมื่อวานนี้เราเรียนกันเรื่องอะไรไปเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้เราเรียนกันเรื่องการปฏิบัติตนในการเล่นของเล่นใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพลงที่คุณครูเบลร้องไปชื่อเพลงอะไร ใช่แล้วค่ะ เพลงช้าง แล้วเด็กๆคิดว่าเพลงช้างจะเกี่ยวอะไรกับการที่เราได้เรียนวันนี้ไหมคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าช้างเกี่ยวอะไรกับกิจกรรมในวันนี้ เด็กๆไปพบกับคุณครูหมวยก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ยอ นักคิดสร้างสรรค์ เรื่อง จันทรา พีระขจร ภาพ เปรมา จาตุกัญญาประทีป ใบยอช้างน้อยช่างคิดชอบการประดิษฐ์เป็นชีวิตจิตใจ อยู่ที่ไหนมีกล่องคู่กายบรรจุเชือกด้ายสีกาวกรรไกร วันนี้ออกไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ลืมเลือนคว้ากล่องนั้นไป ระหว่างทางผ่านบ้านป้าช้างใบยอตาค้างเห็นของกองใหญ่ ป้าช้างยิ้มแย้มโบกมือใบยอวิ่งปรือเข้าไปทักทาย สวัสดีจ้ะคุณป้าจ๋ากำลังรื้อหาของทำอะไร ป้าแยกสิ่งของใช้แล้วพลาสติกขวดแก้วเอามาใช้ใหม่ ทำความสะอาดให้ดีใช้ซ้ำหลายทีก็ไม่เป็นไร ถุงกล่องกระดาษกระป๋องคัดแยกแบ่งกองเรียงกันเอาไว้ หากทิ้งให้เป็นขยะโลกเรานั้นจะสกปรกแค่ไหน การใช้เพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วทิ้งลงถังนั้นน่าเสียดาย กระดาษใช้เขียนหน้าหลังกระป๋องใส่สตางค์สะสมไว้ได้ ใบยอลองถามคุณป้า อย่างนี้เรียกว่ารียูสใช่ไหม ใช้ของอย่างคุ้มคุณค่าก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ สิ่งของต่างๆเหล่านี้ตกแต่งให้ดีคงสวยงามถูกใจ เอ่ยปากขอคุณป้าช้าง หนูขอบางอย่างไปเล่นได้ไหม ได้จ้ะเลือกไปเต็มที่ป้าช้างยังมีเก็บไว้มากมาย ใบยอไหว้และขอบคุณป้ายิ้มละมุนเบิกบานหัวใจ ช้างน้อยไปถึงสนามเพื่อนๆรุมถามถึงถุงใบใหญ่ เธอขนอะไรมาน่ะ เปิดดูสิจ๊ะ แล้วจะเข้าใจ โอ้โห ขยะทั้งนั้นเอามาทำไมกัน เพื่อนยังสงสัย นี่แหละของเล่นของฉันสร้างเมืองในฝันของพวกเราไง ลูกช้างทุกตัวลงมือยกแยกแบกถือของมากองไว้ คว่ำกล่องหลากหลายขนาดวางเรียงเอียงพาดเป็นตึกเล็กใหญ่ ลูกช้างลงมือตั้งขวดร้อยเรียงมัดลวดเป็นกำแพงใส เศษผ้ากระดาษถาดช้อนผูกวางเสียบซ้อนประดับทั่วไป ปะติดกระดาษสีสวยและตกแต่งด้วยพลาสติกใสๆ แค่ใส่ความคิดสร้างสรรค์สิ่งของเหล่านั้นก็เก๋ไก๋ได้ บอนไซใบยอปอแก้วจ้องกันตาแป๋วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เมืองสนุกจากเศษวัสดุเพื่อนๆมองดูอย่าง
บ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังนิทานแล้ว ป้าช้างได้นำสิ่งของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหมคะเด็กๆ ทำให้เกิดความคุ้มค่าในสิ่งของนั้นนะคะ นอกจากที่เราจะนำสิ่งของเก่ามาใช้ใหม่แล้ว ก็มีอย่างอื่นนะคะที่ทำให้เราเกิดความคุ้มค่าได้ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าจะมีอะไรบ้าง งั้นเราไปดูเลยค่ะ 1. การใช้ของให้หมด เช่น สบู่ ยาสีฟัน แป้ง ยาสระผม เด็กไม่ควรที่จะนำมาเทเล่นนะคะ ต่อไปดินสอนะคะ เราควรที่จะใช้จนกว่าที่เราจะจับไม่ได้นะคะ 2. ซ่อมแซมของเก่า เราควรที่จะนำของเล่นของใช้ที่ชำรุดเล็กๆน้อยๆกลับมาซ่อมแซมนะคะ จะทำให้ผู้ปกครองนั้นประหยัดค่ะ และเด็กๆก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีก 3. ใช้แล้วเก็บเข้าที่ทั้งของเล่นและของใช้ เพื่อที่จะหาได้ง่าย และเพื่อที่จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ เด็กๆก็ได้รู้จักการใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าแล้วนะคะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆ ครูเบลจะพาเด็กๆไปทำช้างกระดาษ เด็กๆอยากทำกันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะเด็กๆ ได้แก่ สี กาว กรรไกร หลอด และใบงานค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำสีนะคะ มาระบายตามรูปที่ครูเบลได้กำหนดไว้ให้เลยค่ะ มีรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ลูกกระตานะคะ เด็กๆ ระบายให้สวยงามตามจินตนาการเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำกรรไกรนะคะ ตัดตามรอยที่เราระบายสีได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ให้นำแผ่นสามเหลี่ยมนะคะ มาประกบกันค่ะ และจากนั้นพับมุมขึ้นนะคะ เด็กๆ มุมข้างล่างขึ้นเล็กน้อยทั้งสองแผ่นนะคะ วัดให้เท่ากันนะคะ เด็กๆ หลังจากนั้นนะคะนำกาวมาทาบริเวณทั้งแผ่นของสามเหลี่ยมนะคะ รวมถึงมุมที่เราพับขึ้นไปก็ทากาวติดไปเลยนะคะ เด็กๆ หลังจากที่เราทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะนำหลอดนะคะ เด็กๆ มาติดบริเวณที่เราพับขึ้นไปนะคะ ให้ปลายหลอดนะคะ เลยออกไปทางด้านบนนะคะ และนำแผ่นสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะ มาปิดไว้ หลังจากนั้นนำแผ่นสามเหลี่ยมอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาแปะทับค่ะ เมื่อเสร็จแล้วทากาวที่ลูกตานะคะ เด็กๆ แล้วก็แปะบริเวณสองข้างเลยนะคะ ให้เป็นลูกตาช้าง หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆ พับหูลงมา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วิธีทำช้างของคุณครูเบลไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่คือช้างของเรานะคะ เด็กๆ วิธีเล่นนะคะ แล้วก็เป่า เห็นไหมคะเด็กๆ งวงของช้างก็จะขยับได้ค่ะ ถ้าเด็กๆ คนไหนทำแล้ว ส่งมาในไลน์ให้คุณครูเบลกับคุณครูหมวยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย